เมื่อวันที่ 19 มกราคมที่ผ่านมา คณะสงฆ์และพระธรรมทายาทรุ่นบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ของศูนย์อบรมเยาวชนนครราชสีมา และศูนย์ปฏิบัติธรรมนครราชสีมา รวมถึงคณะกัลยาณมิตร ได้ร่วมจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา และบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมารครั้งที่ 4 พร้อมกับทางส่วนกลางวัดพระธรรมกายค่ะ โดยได้ออนไลน์ on Zoom นะคะ เพื่อน้อมระลึกถึงสถานที่เกิดด้วยกายธรรม ณ วัดโบสถ์บนบางคูเวียง จังหวัดนนทบุรีค่ะ ทั้งนี้ทุกท่านได้สวดมนต์และปฏิบัติธรรม กลั่นกายใจ น้อมนำบุญบูชาธรรมคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย เนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 113 ปีด้วยค่ะ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะ กับยอดกัลยาณมิตรที่ศูนย์อบรมเยาวชนนครราชสีมา และศูนย์ปฏิบัติธรรมนคร ราชสีมาด้วยนะคะ สาธุค่ะ